แม่ชอบทำลูกชอบทานมาแล้วค่ะ วันนี้แม่จะมาทำกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้น หอมหอม เส้นเหนียวนุ่ม ซึมซับน้ำซอสฉ่ำๆ อร่อยอร่อยค่ะ เมนูนี้ง่ายง่ายค่ะ มือใหม่ก็ทำได้ เพราะใครทำก็อร่อย ทำแป๊บเดียวเสร็จ ของในครัวก็มีอยู่แล้ว ส่วนเม็ดผักชี พริกหอม หาซื้อได้ง่ายๆตามซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ของแม่ใส่สมุนไพรหลายอย่างหน่อย แม่จะเน้นกลิ่นหอมๆค่ะ วันนี้แม่ใช้วุ้นเส้นแห้งค่ะ ตราท่าเรือ สองร้อย กรัมค่ะ แต่ถ้าใครชอบวุ้นเส้นยี่ห้อไหนก็ใช้ได้ตามใจชอบเลยนะคะ พอครบเวลาเอาขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำ ตัดเส้นให้สั้นลงหน่อย จะได้ทานง่ายๆค่ะ ต่อไปโขลกพริกไทยดำให้บุบเล็กน้อย แล้วตักพักไว้ค่ะ รากผักชี ล้างให้สะอาด นำมาตำนิดนึงจะได้มีกลิ่นหอม แล้วใส่กระเทียมไทยที่มีติดเปลือกบางๆ นำมาตำรวมกันอีกนิด ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วตักพักไว้ค่ะ นำเม็ดผักชีกับเม็ดพริกหวาน มาโขลกนิดหน่อย ให้พอมีกลิ่นหอมออกมา ตักมารวมพักไว้ค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็ให้ใช้รากผักชีแทนค่ะ เรามาทำน้ำซอสกันค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย ตามด้วยสมุนไพรหอมที่เตรียมไว้ ใช้ไฟอ่อน คั่วให้หอมๆเลยค่ะ ระวังไหม้นะคะ แล้วใส่ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย เติมน้ำเปล่าลงไป ใช้น้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลปี๊บค่ะ ซีอิ๊วดำหวาน เกลือ ใช้ไฟแรง เคี่ยวให้ความหอมออกมาเลยนะคะ ประมาณสองนาที พอได้ ก็นำมากรองเอาแต่น้ำ เวลาทานจะได้สะดวกค่ะ เติมเหล้าจีน พริกไทยดำบุบๆที่เตรียมไว้ ใส่มันหมูลงไปเจียวให้น้ำมันออกแล้วก็หอม อันเนี้ยเป็นหัวใจของความหอมเลยค่ะ แต่ถ้าน้ำมันออกมาเยอะเกินไป ก็ตักออกนะคะ ต่อไปใส่ขิงแว่น ลงไปเจียวให้หอม ตามด้วยกุ้ง แม่ใช้กุ้งแชบ๊วยค่ะ แต่จะสุกยากกว่ากุ้งขาวนิดนึง เอากุ้งมาจี่กับน้ำมันให้มีกลิ่นหอม กลับด้านด้วยนะคะ กุ้งเปลี่ยนสีแล้ว แต่ยังไม่สุกค่ะ ตอนนี้ให้ใส่น้ำซอสลงไป ใช้ไฟแรง กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ พอเดือด ลดไฟเป็นไฟกลาง ใส่วุ้นเส้น ผัดให้เข้ากัน เส้นจะดูดน้ำซอสฉ่ำๆเลยค่ะ ถ้าน้ำน้อยก็เติมน้ำเพิ่มได้นะคะ ปิดฝาให้ร้อนทั่วถึง คลุกเคล้าอีกรอบ ปิดฝาอีกทีให้แห้งค่ะ ลองตักวุ้นเส้นมาชิมดูสิว่าขาดรสอะไรบ้าง ก็เติมให้ถูกใจที่เราชอบเลยค่ะ โรยขึ้นช่าย ต้นหอม ปิดฝาอีกทีให้ระอุ ไม่นานนะคะ รอจนผักสลดก็ใช้ได้ค่ะ เติมน้ำมันหมูเมื่อกี้ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ เพื่อให้เส้นไม่ติดกันค่ะ มาจัดจานกันค่ะ เรียงกุ้งให้สวยๆ แล้วโรยหน้าด้วยผัก เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เอง ไม่ยากเลย กลิ่นหอมมากๆ เส้นนุ่มๆ กุ้งเด้งๆ ทำเองที่บ้านสนุกสนุก แล้วก็ประหยัดด้วย ทานตอนร้อนๆ ยิ่งอร่อยนะคะ ลองทำดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ